สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง คุณผู้ฟังคะใน episode นี้เราจะมาตอบคำถามที่ว่า อ่านแบบไม่ต้องแปลไทยได้ด้วยเหรอนะคะคำตอบคือได้ค่ะ แต่ทำยังไงล่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลองฟังเทคนิคส่วนตัวของเชากันดีกว่าค่ะคือเชาว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือค่ะคืออ่านได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยแล้วด้วยความที่เชาเรียน English Program ตั้งแต่เด็กอะคือ textbook มันเป็นภาษาอังกฤษเนื้อหาที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เลยทำให้เชาแบบ เราได้ฝึกอ่านตั้งแต่เด็กกันนะคะแต่มันไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าจะฝึกตอนเด็กหรือฝึกตอนผู้ใหญ่เชาคิดว่าจะอายุเท่าไหร่สมองเราสามารถเรียนรู้ได้อยู่แล้วค่ะตอนที่เชา อ่าน textbook ภาษาอังกฤษใหม่ๆเชาโอ้ suffer มากคือเปิดดิกทุกคำ <laughs> คือตอนนั้นยังเด็กอยู่ไม่ได้รู้คำศัพท์เยอะค่ะเปิดดิกทุกคำจนรู้สึกฝ่ออะท้อโอ๊ยมันยากมากเลยอะมันอะไรอะเราก็เลยลองแบบ อ่านแบบหลับหูหลับตาอ่านนะคะอ่านไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นอ่านไปพออ่านไปอ่านมามันรู้สึกว่า เฮ้ยมันเข้าใจอะแล้วมัน แบบ เฮ้ยมันอ่านได้แบบลื่นไหลอะมันอ่านได้เรื่อยๆเลย นะคะคือคนอาจจะคิดว่าเราจะต้องรู้คำศัพท์เยอะเราถึงจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้ แต่ว่า จริงๆแล้วอะ ถึงเราจะรู้คำศัพท์ไม่เยอะอะรู้ประมาณสัก ระดับเด็กมัธยมต้นละกันเชาว่ามันทำให้เราอ่านเข้าใจได้แล้วนะคะแต่คือสิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะคือเราจะต้องจับใจความให้ได้ แล้วเราต้องมองภาพรวมให้ออกค่ะ แล้ว เวลาอ่านอ่ะอย่าเปิดดิกทุกคำเพราะ นอกจากจะเสียเวลา จะทำให้เราเบื่อด้วยค่ะ เหมือนเวลาเราอ่านหนังสือภาษาไทยอ่ะเวลาเราเจอคำแปลกๆอย่างเช่นนะคะเช่นดิฉันมีความ อภิเชษในน้ำใจของเขาคนนั้น <laughs> คือเราอาจจะงงเฮ้ยอภิเชษมันคืออะไรอ่ะแต่แบบ เราก็ไม่ได้เปิดพจนานุกรมแปลหรือเปล่าคะเราก็แบบเรามองภาพรวมว่าเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกถึงน้ำใจของเขาคนนั้น ซึ่งสุดท้ายเรามันก็ทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการจะสื่อแล้วเวลาเราเจออะไรแบบนี้บ่อยๆเราจะเข้าใจมันเองค่ะอย่างเช่นช่วงที่เชาอ่าน horror fiction พวกนิยายสยองขวัญนะคะจะชอบเจอคำว่าแบบ dismember นะคะสะกด D I S M E M B E R dismember คือตอนแรกก็งงตอนแรกเรารู้เฮ้ย member มันคือสมาชิก <laughs> ส่วน dis มันคือ prefix ของที่มันอยู่หน้าคำที่ทำให้คำนั้นความหมายมันแบบเป็น negative ก็แบบเฮ้ยอะไรไม่เป็นสมาชิกหรอเอ้ยไม่ใช่เอ้ยช่างมันเถอะอ่านต่อค่ะก็อ่านต่อไปเรื่อยแล้วเราเจอคำว่า dismember บ่อยมากจนเราอ๋อ dismember มันคือแบบนี้แบบนี้นะ เงี้ยมันทำให้เราเข้าใจเองคือเวลาเราอ่านอะถ้าเราอยากอ่านแบบไม่ต้องแปลเป็นภาษาไทยอะค่ะเราสามารถโฟกัสคำแค่คำศัพท์ที่เรารู้ แล้วเราก็คิดว่าเขาพูดถึงอะไร แล้วพอทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็โฟกัสแค่คำที่รู้แล้วก็พยายามจับใจความมองภาพรวมให้ออกเนี่ยพอทำมันไปจนเคยแล้วอะมันจะทำให้เราอ่านแบบเฮ้ยสนุกอะแบบโอ๊ยไม่อยากวางหนังสือแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆคือเชาไม่ได้เวอร์นะคะแล้วก็เหมือนมันจะเกิดโมเมนตัมด้วยคืออ่านไปเรื่อยๆรู้อีกทีคือแบบ โอ้ใกล้จะจบเล่มแล้วหรอ แล้วข้อดีนะคะของการอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันทำให้เวลาเราอ่านน่ะเราจะมี speed ที่เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เราเขียนเก่งด้วยเพราะว่าเวลาเราอ่านน่ะเราจะไปเจอสำนวนคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็จำมาแล้วเราก็แบบได้เห็นคำศัพท์แล้วเราก็แบบจำมา แล้วสุดท้ายแล้วก็สามารถมาใช้กับเวลาเราเขียนได้ค่ะ ซึ่งเชาว่าฟังพูดอ่านเขียนน่ะในภาษาอังกฤษอะถ้าเด็กน้อยควรเริ่มจากการฟังส่วนเขียนน่ะเป็นทักษะสุดท้ายที่ฝึกนะคะซึ่งเป็นทักษะที่ยากมากในการฝึกคือเชาไม่ได้บอกว่าเชาเขียนเก่งเวอร์เลยขนาดนั้นนะคะคือเชาก็ต้องการที่จะเขียนอะไรออกมาเชาก็ต้องใช้เวลาใช้ต้องอยู่เงียบๆฟังเพลงแบบฟังเสียงเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะแบบ รู้ว่าแบบเขียนอะไรดีค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ mindset ค่ะคือเรา อาจจะต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองนิดนึงอะค่ะถ้าเราคิดว่าแบบโอ๊ยภาษาอังกฤษมันไวยากรณ์ซับซ้อนวุ่นวายอ่านไม่รู้เรื่องเลยอย่างนั้นน่ะถ้าเรายังไม่ได้ลองอ่านแล้วเราคิดอย่างนั้นน่ะมันทำไม่ได้หรอกค่ะลองนึกถึงนักวิ่งมาราธอน การที่เขาจะเป็นนักวิ่งที่พิชิตมาราธอนได้อะเขาต้องเริ่มจากก้าวแรกนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> คมอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเชาเชื่อว่าถ้าเราเริ่มต้นน่ะ ทุกคนทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เชาก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ